อยากให้ไข้ลดไวให้ทำ2อย่างนี้ค่ะ หลายๆ คนอาจจะกินยาลดไข้หรือหลายๆ คนอาจจะข้ามขั้นไปกินยาฆ่าเชื้อ ซึ่งยาฆ่าเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรีย มันไม่ได้มีผลต่อไวรัสนะคะ กลายเป็นว่าเราจะกินยาเกินความจำเป็น อย่างแรกตอนเด็กๆเนี่ยแม่จะเอาน้ำร้อนมาแล้วก็เอาผ้าขนหนูคลุม ให้น้ำผึ้งนั่งอยู่ในนั้นจนเหงื่อออก อันนี้อาจจะเป็นวิธีทางโบราณนิดนึงนะคะ แต่พอทำแล้วร่างกายเราจะรู้สึกดีขึ้น นั่นคือการทำให้ร่างกายขับเหงื่อออกมาค่ะ มันคือการขับความร้อนออกมานั่นเอง แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายตัวขึ้น และวิธีที่ 2 เป็นวิธีที่ง่ายมากๆค่ะ ใครที่ไม่มีเวลาทำตามวิธีแรกเนี่ยน้ำผึ้งแนะนำวิธีนี้เลยค่ะ คือการเช็ดตัวค่ะ แล้วเวลาเช็ดตัวเนี่ยควรใช้น้ำอุณหภูมิปกติ แล้วก็เช็ดแรงๆ เพื่อให้รูขุมขนของเราเนี่ยเปิด เพื่อทำการระบายความร้อนออกไป หลังจากเช็ดตัวเสร็จแล้วแนะนำให้แปะแผ่นเจลลดไข้ค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายให้ต่ำลง และ Wilbur แผ่นเจลลดไข้ สามารถให้ความเย็นได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง สามารถแกะใช้งานได้ทันทีไม่จำเป็นต้องนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ วิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลเสียต่อร่างกายด้วยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่คนในบ้านของคุณไข้ขึ้นลองเอา2วิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ อยากทราบข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยค่ะ